สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง ในยามสวยๆ มื้อนี้ก็มาเลาะป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง หาเห็ดหาหน่อไม้หาทุกอย่าง เอาทุกอย่างที่กินได้ เอา ก็ไผสิฮู้เนาะ มันคือบ่บอกซั่นน่ะ หน่อไม้หยังอันนี้ หน่อไม้บงบ่ ใส่กระสอบด้วยจ้ะ
ลูกพักมันเถอะ ลูกพักเอา สอดไปทงไปแล้ว ใส่กระต่าบ่
ป้าเอื้อยจะความห่วยบ่ เอาใส่กระต่าก่อนก็ได้ นี่พี่น้อง สอมหาได้ไหม เจรถเหี่ยเด้อ ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บ่ สัพพะละ เอามาหยัง
โอ้ย ที่ก็ใหญ่แท้
จูน่ะก็เลาะลงหลุมพู้น คือหอมเห็ดปวกแท้ อันนี้มันบ่แม่นหน่อไม้ไล่ติ หอมเห็ดปวกแท้วะ หาเบิ่งก่อนพี่น้อง หอมเห็ดปวกหากบ่เห็นพี่น้อง สงสัยมันบ่ทันได้โผล่ หน่อไม้หยังเฮ้ย หน่อไม้บงบ่ อันนี้หน่อไม้ไล่บ่ หน่อไม้ไล่พี่น้อง หน่อไม้ที่มันมีขนน่ะพี่น้องเอ้ย แกงแล้วมันสิแซ่บ มันได้เฮ้ยหน่อหนึ่งทางในน่ะ มันสิแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเฮาเนาะ
ครับผม
เขาเอิ้นเฮาบ่เดี๋ยวนี้ เออ ไปทางใดอีก ฮ้องไปใหม่เลยๆ พี่น้อง หน่อไม้ไล่พี่น้อง ตรงไหนนี่ ปาดโธ่
นี่แหละมีด
สามอัน หั้นก็สองอัน อันนั้นหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย มันๆ พี่น้อง
อีเอื้อย
อยากต้มก็ต้มโลดเด้อ ไผบ่อยากมากะ
นี่ นี่ไง
อ้าว เฮ้ย ทางนี้ เฮ้ย อ้าว พี่น้อง พี่น้อง ว้าย
จับนั่นน่ะ มันห่างหมดเลย
หนาๆ น่ะ จูมสนั่นอยู่นี่ นี่
อันนี้ก็เตะฮอดเห็ด โพด เตะหมุ่นเบิด หน้าใหญ่น่ะ
มันบ่เห็น
โพดอีหลี
เฮ้ย มาใส่กระตานี่
ฮะ
จะพี่สัตว์สิ
น้อยเรือก็ได้พ่อ
นี่หน้าใหญ่นั่นเหยียบเห็ดหมุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหยียบสองดอกหนึ่ง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ อีได้หมอเหยียบน่ะ
เอาเฮ้ยเขา
น้องปองปลาเฮ็ดปวกออก ถูอย่ากองถูมันสิบ่อ๋อ
โอ้ยพระเจ้าสิได้มาหากูปีนี่
ให้กองนะ
ขออี เฮ้ยมานะแม่เฮ้ยมานะแม่
กูอยากมึงน้ำ
ได้
ได้จ้า
ใส่ละเข้าไปใส่
เอาพี่เฮ้ยรักษาดูจังไงเว้ย
เข้าไปได้เลยนะ
โอ้มันกำบานเด้อ
ถูกูมาคือบ่เห็นซ่า
เฮ็ดปวก
เมื่อไงเขาโอ้ยเข่าบ่ได้น้ำ
เป็นบางเลย
บอด มันเน่าแล้ว
โอ้กูมาบ่ทันฮอด
เน่าแล้ว
โอ้กูมาอยู่กูค่ะกูได้
โอ้โหอ่ะ
อันนี้
มันเน่าเลย
โอ้ยกระตาก แล้วนี่
ระเบ้าระเบ้า
โอ้ข้างในน่ะ
เฮ้ยนี่เขามาทางนี้เฮ้ย ส่วนเบื้องนี้นะ
เขามานะ
ดอกจูม
เขาไป
ยามันดอกจูม
เขาไปยังเขาเห็นบ้านเน่านั่นนี่มันก็สิป้าบึง
นี่นี่นี่ นี่ปะเอ้ยนี่เยอะนะ
มึงบ่ต้องเอิ้นกูเด้อบัดนี้เด้อ
ถ้ามันแบบนั้น
เดี๋ยวง่ายนี่ง่ายนะ
มานะแม่กับบ่มีไผมา
เอิ้นกูเด้อบัดนี้เด้อ เจ็บดิ ยังไงพี่น้องเข้าไปเอาสินะ
พี่น้องเอ้ย
นี่เข้าไปเอาเลยนะ
ขออนุญาตบัตรคำเด้อเจ้าที่เจ้าทานเด้อ
ตีนกูเตะต่อเจ็บดิ
คอยไปหาบ่มีว่าสิเฮ็ดแนวใด อันคือสิบ่ห่วงกินละเนาะบัดนี้ ผักสองผ้าหั่นนะ
เตรียมมากบให้กูโดดมาแรงให้พี่โก
กบอยู่ตลาดบ่ได้อึด ทำเป็นตัวนี้หน่อย
ผักสองผ้า
เด้ข้างล่างมาเดินนะเดินเพลออยู่นะอ้อมหัว ไปเดินเพลออยู่นะไปกินข้าวอยู่เจ้า
หาหน่อไม้ไล่กำลังม่วนปรากฏพากันเด้งๆมากเลย
อืม
มีแต่ก้อนหน่อไม้บงเนาะ
พอบางคำได้แต่น้ำไม่บง
บอกมันหาแต่ไม่บงบอก
น้ำไม่ไหลบ่ได้
โอ้ยบอกมันสู้กับบ่อันนั้นเนาะบอกมันน่ะ
เห็นยัง
คนมันกับปากวัดซะแล้ว
สั่งมันเมื่อไรก็ล้างเอา
ล่ามันบ่ได้ออกเลย
อ๋อ อันนี้สี่คนพี่น้องได้กระสอบหนึ่ง
อย่าว่ากระสอบครึ่ง
เอากับของใส่กระสอบเฮ้ย
หน้ากูได้ดูทางบ้าน
ใส่นี่มาบอกแล้วนี่นั่นเลย
ผักสอง
นี่การหัวยังไงกัดหน้านะเป็นพวกไว้
ของพ่ออีกี่อัน
อันนี้
ใจมันหวา
ไปนะไปเก็บเห็ดเพาะต่อไป
น้ำอีหยังอันนั้นนะบ่
เป็นรีบอยจ้ะ
อันน้ำมันรถ
กูได้แต่เครื่องมาหน่อยนะ
ไอ้ละโงกออกซ้อมดอกที่บ้าน
เจ้านี่นะป่าเวลามันเพิ่นไม่เห็นหน้าเห็นบ่ดิแล้วสิมีป่ะ
เด้แถวนี้จะเก่าเนี่ยเอาแถวนี้ก็ได้เป็นโลกระดอนเทียบทาง ปีนี้
ตาย
ที่รถนะ
หน้าสูงบ่ได้อึดทางว่า
เราบ่ได้อึดเราอ่ะ
บ่ได้อึดกะเฮากะเอาพุละตาแหละกะเมื่อ
ลงมือคุดเท้าเตียง
โย่ เลี้ยงหยาแห่งที่ห้าพูดเป็นได้
เอาตามสบายเลย หน้ารถอะบอก
ซันน่ะบ่ได้คุดธรรมดาซันน่ะ
แบกเมื่อพร้อมบ่ กระไพก็มีได้ถืออยู่
แห้งเนาะนั่นแหละเนาะ
กระไพก็มีแต่เราเลยทำบ่ได้
มันเป็นดินทรายนี่ครับ
ไปต่อ
เอ้ย
น้ำมันก็ได้
ยี่สิบใช่ แฮปปี้นะ
เดี๋ยวเสียมเจ้าหน่อย
เดือน2 เดือน อุปกรณ์ก่อนหาทางออกหาทางออก จะออกทางไหน
จักปีแหละใหญ่ บ่ใหญ่ ใหญ่
ที่หาเดือน
เออ
มาบ่จะห้องก่อน
ยัง
เจรุดเลย
แจ้แจ้อย่างเดียว
ของเฮาผัดขายดึกดื่นเที่ยงคืนกะซุย ปลาโถจนเมื่อฮอดครึ่งทางยังสั่งหญ้า
อ้าว สิเมื่อแล้วจากสั่ง
เอาใส่ทางหน้า
ออกไปก่อนจะติดแก
เออยังสิไปจอดอยู่ก็ใส่ทางหน้าก่อนเออ เออเออนอนแล้วซ้ายลุยอยู่แล้ว
ดูยังขนาดนี้
ลุยถิ่มแขว
เขาว่าระวังเขียวเด้อเขาว่าเขาเพลง
บ่มันเปื้อนแห้งอะลิเอื้อยแถวนั้นน่ะ